สวัสดีจ้า เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหาย ที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้า ตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเด้อจ้า เพื่อนว่าจะชวนไปกินอาหารอีสานว่าซานเพื่อนอยากกินอาหารอีสาน ก็เลยจะมีเพื่อนอีกคนนึงน่ะ มาทำอาหารอีสานแจกกินเด้อสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อตามยายแมวไปเด้อจ้าก่อนจะไปก็ให้ดูสวนหลังบ้านยายแมวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยผักกำลังจะขึ้นเด้อกำลังงามคุณนะ ผักก็กำลังสีงามพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นพี่น้องจ้าพี่น้องตอนนี้ยายแมวมานั่งรอรถบัสครั้งแรกที่ยายแมวจะขึ้นรถบัสคนเดียวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะตกถึงไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> ตามยายแมวไปเด้อจ้าจะตกถึงขึ้นมาแล้วพี่น้องห้าห้าศูนย์ว่าสันมีความตื่นเต้นอยู่เด้อพี่น้องครั้งแรกเนาะที่ขึ้นรถบัสคนเดียวเนี่ยตื่นเต้นคักรถละพี่น้องลงรถละห้าห้าศูนย์ลงละอพาร์ตเมนต์เพื่อนอันนี้จ้ะพี่น้อง ถึงเรียบร้อย <laughs> เพิ่นเด้อโอเคจ้า โอเคจ้า thank you จ้า โอเคค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว มาถึงจ้า เก่งจังเลยเพื่อนเชียร์กันใหญ่เลยค่ะ เก่งค่ะ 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 โอ้ยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนก็เชียร์ได้พี่น้อง เพื่อนเชียร์จ้า
วิวสวยก็จะมีวิวของ
ดูบรรยากาศหน้าบ้านน้องเขาเด้อพี่น้องอยู่อยู่ติดสถานีรถไฟเลยเด้อนี่พันนะอยู่ที่สถานีรถไฟบ่พอติดสถานีรถเมล์อีกพุ่นนะสะดวกสบายคักเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านน้องเขานะกลัวกลัวสิได้กินส้มตำพี่น้องเอ้ยผู้ช่วยผู้ช่วยก็
แล้วค่ะพร้อมแล้วที่จะทำการโชว์นะคะปิดไป
วิธี ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย
ถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อ่ยๆ
ที่ต้องตามกินบ อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้
อ่ะใส่
มันเป็นวิธี
เดี๋ยวนิดนึง
วิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกพอหมอหมอสับสับเชาะเชาะ
ครับ สับชอชอ
ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมตำใจ
มันโอ้จะอร่อยบอส้มตำมันเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ค่อยดูนะคะ
น้ำปลามะนาว น้ำปลาทรายน้ำตาลปี๊บถามี ไปใหญ่แล้วเด้อยายแมว
ยายแม่เวอร์เนี่ย
ยายแมว ท่านคุณวีระเขาตำส้มตำนะจ๊ะ
จะ ตำปูม้านะวันนี้อ่า
ค่ะ เอออ่ะ
พร้อมนะ
เสร็จเรียบร้อย พร้อมแล้วจ้า
ไปนั่นนะไปวัดธรรมกายตอนนั้นแหละเขาไม่ได้ใส่เพราะว่าเขาไม่มีใช้
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ
ค่ะพร้อมเสิร์ฟ
เขาอยากใส่
มือใหม่หัดไทยเด้อพี่น้อง
คนเลือกที่จะใส่ชุดนั้นแต่ชุดเลือกที่จะใส่
มือใหม่หัดตำ
มือใหม่หัดทำมือใหม่หัดทำทุกสิ่งอย่างพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งอย่างเด้อโอ้ยสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องจ้าพี่น้อง สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องอีหลีตัวนี่ โอเคจ้า
เอเจนต์หมายความว่า
อาหารอีสาน อาหารอีสานพี่น้องที่ว่าสิพามา
เอเจนต์หนึ่งก็ในใต้สายงานเขามี
จะได้กินผักฝรั่ง
กินนี่ล่ะ
ยอดซื้อแค่สองแสนบาท
กว่าสิได้กินผักเหี่ยวเมิดพี่น้อง
แล้ว
ผักฝรั่งเด้อมันบ่แม่นผัก
แล้ว อย่างถ้าหนูขึ้นสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนี้
เหี่ยวหมดกว่าสิได้กิน
สะเดาฝรั่งเหี่ยวบ่เหี่ยวดอก
ใช่ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเงี้ย เพื่อนคนนี้เข้ามาอีก
ก็บ่ได้แช่น้ำแล้วนะ
โอ้ยยายแมวบ่ได้ใส่แว่นกันแดดก็จิแสบๆตานิดนึงเด้อพี่น้อง ยายแมวก็จิขอจบคลิป ไว้ตรงนี้เด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดติดตาม ให้ช่องยายแมวปากแดงด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า รักมากมายทุกคนเลยจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆจ้า ลำอะไรอันเว้ย ตัวที่ได้กินส้มตำพี่น้อง
พร้อมนะ ไปเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วที่จะ
หันมานี่พร้อมหรือยังนี่เบิ่ง หันมา
ทำการโชว์นะคะที่บ้านข่อยอีกข่อยจีเอานี่ไปบ้าน
เยอะจริงๆกว่าจะได้ถ่ายแต่ละคลิปพี่น้อง
เอามันบ่แม่นง่ายๆเด้อยังแม่มือนึงนี่ได้คลิปเดียวเด้
ใช่ค่ะ
มันจะอร่อยบ่ส้มเลยเดี๋ยวก็ค่อยดูนะไอ้แม่เว้ยเนี่ย ร้านแซลมอนนะฮะจะทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปคุณนายแมวปากแดงก็จะ แนะนำ
จะได้ขั้นตอนต่อไปสองคนยุ่งอยู่ตั้งครัวขโมยครัวน้อง
ปี ก็คือได้ได้เราได้ปูมาแล้วนะฮะมีปูมาแล้วเราก็ยังไงนะฮะ คุณวิระบอกไปแล้วแล้วตอนนี้เราก็จะมาผ่าส้มทำส้มตำปูม้ากันแล้วตามปกตินะครับ
มิตรสหาย
ที่น่ารักและคิดถึงคุณ
เพื่อนอะว่าจะชวน ที่มีหมู่คนหนึ่งมาทำอาหารอีสานสู่กันกินตามยายแมวเด้อว่าจะทำไปบ้านเพื่อนน้องคนหนึ่ง
ไปกินอาหารอีสานว่าซานเพิ่นอยาก